ครับวันนี้ผมมากินเนื้อย่างร้านนี้นะอยู่ใกล้ธนาคารออมสิน สำนักงานใหญ่นะครับ ชื่อร้าน กูรู ยาคินิคุนะครับ นี่ เดี๋ยว เราจะเข้าไปเลยไปเลยเข้าไปเลยโยไม่ต้องถามอ่ะ ปกติเรานั่งโต๊ะล่าง วันนี้เราไปขึ้นไปข้างบนครับ วันนี้นั่งข้างบนไว้เฮ้ย โอเค วันนี้ได้นั่งข้างบนนะครับปกติได้นั่งแต่ข้างล่าง โอ้ดีนั่งข้างบนก็ดี เออโต๊ะนี้กันให้มันใกล้นี่โยเอาโต๊ะนี้กัน
ได้จ้ะ
นี่นั่งโต๊ะนี้ครับ มองเห็นบรรยากาศข้างล่าง นี่ครับบรรยากาศวันนี้เราเข้า เราได้มานั่งข้างบนนะครับ นี่น้องคนเดิมที่บริการเรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้ แล้วก็เนี่ยเอาเอากระเทียมสามที่
จ้า
หน่อไม้ฝรั่งสองที่
จ้า
หอยจำแรงนี่คืออะไรอ่ะ
หอยจำเลยเป็นเอ็นหอยนะคะ
เออเออหอยจำแรงที่สองที่
จ้า
นี่ครับ โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเอ้ยคอหมูกูรูที่หนึ่งนะ
จ้า
นี่ครับ เรียบร้อย สั่งมาเรียบร้อยแล้วหกเก้าเก้าครับที่นี่แล้วก็มิโซะซุปที่หนึ่งฮะ ไอ้สองที่กัน
จ้า
เอายำแมงกะพรุนสอง
จ้า
สาหร่ายสอง
จ้า
โอเคแค่นี้แหละ
เครื่องดื่มและน้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าครับ
จ้า
นี่ครับบรรยากาศโอ้โห เดี๋ยววันนี้จะมาลองกินดูนะครับ ไม่ลองหรอกวันนั้นก็มากินแล้วกินอยู่เรื่อยขอโคชูจังด้วย
จ้า
นี่น้ำจิ้มก็เป็นอย่างนี้นะ
เราจะเลยซีฟู้ดด้วย
น้ำจิ้มเรียบร้อยใส่โคชูจังใส่ทุกอย่างลงไปนะครับ นี่ ก็จะเปรี้ยว ก็บีบมะนาวนิดนึงนะฮะ เรียบร้อยรอ กินรอกินรอกินเริ่มทยอยมาครับดูให้ดูนะครับนี่ แซลมอน นี่กระเทียมนะครับดู อันนี้คือเอ็นหอยนะเอ็นหอยอันนี้หอยเชลล์นะอันนี้พี่ปลากระเบนนะครับนี่พี่ปลากระเบน เดี๋ยวลอง ลองชิมดูความอร่อย ที่นี่ร้านนี้อร่อยแล้วครับ น้องขอจิ้มซีฟู้ดด้วย แล้วแล้วซาซิมิไม่ให้มา นี่คือเนื้อมาราธอนนะครับ ส่วนนี้เป็น ไอ้นี่บูคาไอ้เขาเรียกอะไรว่าบูโกกิ นะครับนี่ แต่ละอย่างอร่อยแน่นอน นี่นี่ดูเนื้อ โอ้โหมัน มันแช่ ดูเดี๋ยวดู ได้มาไม่หมด นี่ขี้ไป ลิ้นเนี่ยลิ้นเอาลิ้นขี้ไป อ่านี่นี่อันนี้ไม่ลิ้นนี่เนื้อ เออลิ้นอันนี้ลิ้น นี่อันนี้เนื้ออันนี้อร่อยเนี่ย นี่ครับเออรู้แล้วนี่ครับโอ้โหเป็นไง เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะครับโอเค นี่แหละร้านกูรู อะไรนี่แหละจำชื่อร้านไม่ได้เว้ยเดี๋ยวนะ ชื่อร้านอะไรวะโซจีกูรูอะไรอย่าง จำชื่อไม่ได้เว้ย กูยากินิคุนะครับอืม นี่ดูเริ่มแล้วเตรียมแล้วครับ สุดยอดดูมาแล้ว เนื้อนะ เนี่ยเนื้อพวกนี้สุกหมดเลย
กินกระเทียม
อือหือ
เทียมมาอันเดียว
นี่ อร่อยอร่อย ไม่ถูกว่า ถูกแล้วครับเนี่ยดู
อันนี้ยังขาดอีกหนึ่ง
ขอก็เจียมอีกหนึ่ง หน่อว่าเราห่ออร่อย อืม ไม่บานเลยว่ะ เรากินได้เลย ผมจะกินซาซิมิเนี่ยครับ เขาบอกว่าให้ เอาวาซาบิแต้มต่างหากนะครับเวลากินกันแต้มต่างหาก อืม โอเคเลย อืม มันจับกับเนื้อ สุดยอดแล้วนก โอเคครับแดกเนื้อกันเยอะๆ สุดยอดอร่อยอร่อย อืม โมเมจินะครับ นี่เริ่มจีแล้ว อืมโอ้ นี่หอยเชลล์นะครับ กระเทียมสุกแล้วเดี๋ยวไหม้ หน่อไม้ฝรั่งก็สุกแล้วนะครับโอ้โห มาเต็มเลยครับตอนนี้ ผมลองกินดูเลยดู เต็มชาม
สองค่ะ
หอยพี่ครับ ไม่อยู่ชุบมาแล้ว จิ้มกับหอย อันนี้คือหอยเชลล์ครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มกับเอ็นหอยนะเนี่ยอันนี้คือเอ็นหอยนะเอ็นหอยนะ อืม อร่อยเลย ที่นี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ นี่เนื้อ จุ่มก่อน อืม รสเนื้อไหม้หมดแล้ว เนี่ยว่า อร่อยป่ะ จิ้มอร่อยครับ
อืมกดอะไรอ่ะพี่พี่
จิ้มกับ อืม เป็นเนื้อ เนื้อมันสิ่งที่เราชอบอ่ะ มันไม่หมดหรอ กุ้งเริ่มสวยแล้ว กุ้งน่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยว อันนี้สุกแล้วนะเนี่ยมา หมดแหละ โอ้โหนี่เบคอนชิ้นแรก ดู เบคอนอร่อย สุดยอด อืมกิมจิ น้องครับขอกิมจิสองที่ ลืมกิมจิครับ อืม
มันไม่สุกเลย ตั้งไหนนะ
กุ้งสุกแล้วนะครับ สุกแล้วมากระเทียมมาแล้ว วากิวไม่มา อืมกุ้งมานะครับ ให้ดู โอ้โห นี่เลย กรอบมากครับ หวาน กุ้งหวานมาก อืม โอ้โห โดนเด็กกุ้งมันย่างเลยอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
อร่อย อร่อยเลยครับ วากิวมาแล้ว เออน้องขอผักอย่างนั้นด้วยดิ
ได้จ้า
เออมาแล้วครับกิมจินี่เนื้อวากิวนะครับ ตัวท็อปของที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเว้นระยะในการย่างวากิว เพราะว่าวากิวมันต้องมีเทคนิคย่าง เดี๋ยวจะย่างวากิวครับนี่มันหนึ่งเออหนึ่งชิ้น
เฮ้ย
กลาง กลางมันเป็นมันทับอยู่ตรงกลางสอง เออต้อง ต้องสองอัน เออน่ะมันต้องกลาง กลางกลาง
เนาะมันหนีไม่ได้วะ
เสียดาย เอาใหม่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องการก่อนไม่เอาไม่ให้มันร้อน
อ่ากลาง
มันเดียวไม่ออกเอง
อ่ากลาง
ขอตะเกียบอันได้ป่ะ
นี่นี่กลางนะเอามาแล้วนี่นี่กลางเอาใหม่เลยโย
อ๋อมันต้องกลางอะไรอ่ะ
เออ
อันนี้
นี่กลางนี้เราเพิ่งแล้วเดี๋ยวก็เอานี่ใส่ แล้วเดี๋ยวม้วน
พอมันจะสุกเหรอ
นี่ไงม้วน
มันจะไม่สุกอ่ะดูดิ
สุกนี่เดี๋ยวม้วนม้วนแล้วก็ปิ้งนี่
โอ้ไม่ได้
อ่าลองดูลองดู แล้วเนี่ยกลับไปกลับมา
ไม่เอายังไม่ใส่ต้นหอม
อ่าอ่าอ่าวากิวครับนี่
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เร็วเร็ว
อืม
กลางเลย
โอ้กลางไม่ได้อ่า
ทำไมอ่ะ
มาที่นี่ครับ เนื้อวากิวใส่ต้นหอม ปึ๊บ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 มานี่ม้วน มาแล้ว วากิวนะครับ จุ่มหน่อย อ๋อ กลับด้านหน่อย
หนีบมันไม่ตรงกันหรอ
อืม
เนี่ยเนี่ย ไม่ได้มันหนีบไม่ได้
อืมเนี่ย อืมอร่อยครับ สุกแล้วเนี่ย
เทไม่ได้กลับตรงนี้เลย
อืม นี่ที่ปลากระเบน
กินเลย
อ่าอ่า หอยเชลล์ครับ โอ้ยเนี่ยไหม้เนี่ย มาเบคอนมาไหม้แล้ว ผมจะกินให้ดูนะเยอะเลย ตอนนี้ อืม
นี่ก็อร่อยดีนะ นะเด
อืม
อร่อย
ปลากระเบน ปลากระเบน มันจะหวานหวาน หวาน โอเค ใครมาแถวสะพานควายมากินเนาะ ที่จอดมันไม่มี มีนิดน้อยอะ แต่ว่า โอเคอร่อยนะครับ มันแบบเกาหลีมันต้องห่อ จุ่มนี่แล้วห่อ ห่อผัก มีไข่ปลาหมึกด้วยนะ
ปลาหมึกอร่อยปะ
อืม อืม นี่มาอีกเพียบเลยนะ โอ้ ดูครับ
ฮะ ลิ้นปากลิ้นใจใช่ไหม
อืมอร่อยนี่นี่นี่เนื้อวากิวมีสองที่ เดี๋ยวเราจะกินวากิวครับแต่เดี๋ยวเรา จุ่มไว้นี่นะแล้วก็จุ่มจิ้มแจ่ว อร่อย สุดยอด Gurugyuu ครับ สุดยอดย่างเนื้อวากิวเสร็จแล้วจะกินเนื้อวากิวครับเนี่ย ต่อได้ขี้ปลากระเบน หวาน หวานร้อนด้วยอืม อืม ทำไปเรื่อยๆโอเค
ฮะ
อืม นุ่มมัน
ไม่เหมือนที่เรากินอ่ะ
อืม
ที่เรากินที่เราอะไรอ่ะ
อืม
ญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
เด้ ไม่เหมือนอ่ะ
อืมคล้ายๆกันคีบเล็กอืมอร่อยครับ กรอบด้วย นุ่ม โอเคเลย
ทำไมเธอมาน้อยจัง
เบคอนอ่ะ แซลมอนนะซาซิมิมาอีกแล้ว แต่เราจะมาจุ่มอย่างนี้นะ แซลมอน จุ่มแบบนี้ นี่ไง อร่อยเราผักกินด้วย อืมอร่อย
มีกาแฟกินตลอดเลย
เดี๋ยวเด็กแป๊บนึงเขาเขาไม่ใส่ เขาชอบแบบสุกๆ
ให้เธอก่อน
อะไรฮะ
ให้เธอไปก่อน
โอ้ยเหรอเออมา
งั้นเอาอันนู้น
ให้เขา
เราทำหน้ากินเลย
มาให้ผมเลย
เราทำหน้ากินเราชอบกินสุกอันนี้
เอ้ยอันนั้นเอาเอาสุกๆมาครับวากิวนะครับเนี่ย
ห่อเราสวยอ่ะ
อืม โอ้ สุดยอดตัวนี้มันใหญ่เลย มันมันไหลอ่ะ นี่คือไม่ต้องจุ่มเลยอ่ะหวานแบบ โอเคป่ะอร่อยครับ ช่วยย่างให้ครับ เอามาช่วยย่างให้นะครับ Gurugyuu นะครับนี่ โอ้ คนข้างล่างก็ยังลูกค้าก็ยังเต็มอยู่นะครับเมื่อกี้ผมมาก็หลายโต๊ะ เรียบร้อย ก็เรื่องเก็บเตาเรียบร้อย เก็บเตาเรียบร้อยเช็คบิลมา สองคนพันสี่ห้าสิบนะครับมีน้ำ refill แก้วหนึ่ง โอเคนะ ใครที่ผ่านมาแถวสะพานควายก็ลองมา ใกล้ธนาคารออมสินนะครับ Gurugyuu หกเก้าก็อร่อยนะโอเคครับ Masterhup ครับ